พี่ป้านอย่ากัดสายนะ พี่ป้านเห็นไหมเนี่ยต้องใช้โซ่ไม่งั้นกัด ไปไม่ได้ <laughs> โอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอา อยู่คนเดียวนะคะทุกคน คุณแม่อยู่คนเดียวนะ เขาเอาที่นอนมาส่งเขามาส่งที่นอน ก็เลยต้องผูกไว้นะคะ อย่ากลัวนะ ดูดูมันพยายามดูความพยายามของมันดูมันดูมันโอ้โอ้หน้ามึนไม่ได้ ไปเลยค่ะชั้นสองเลยค่ะห้องที่เปิดประตูไว้นะคะ ยากแท้ อยู่เลย ปิดประตูแล้ว ปิดประตู ปิดประตูเปิดไม่ได้มันตื่นเต้น อัน อีปันพังเลย พังเลยเนี่ย เนี่ยแม่ถึงไม่ให้ใครเข้าบ้านเพราะอย่างนี้แหละ ยากกับหมาสองตัวเนี่ยแหละ เปิดเข้าค่ะ ไม่ต้องเปิดเลยพัดลมอ่ะอยู่ร้อนๆเลยทีเนี้ย ใครทำ ใครทำใครทำพัดลมใครอืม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 อีด้วยเนี่ย ตายเลยทีนี้อือ ดีนะไม่กระเด็นเข้าตา ไอ้ดื้อ ไปนั่งอยู่เฉยๆเลยนะเอาไม้ก่อน ตีได้ไหมเนี่ย ตอนแรกเอาไปขังไว้ในห้องน้ำเลยนะเนี่ย <laughs> แต่มันนานไงก็เลยเอามันออกมา กลัวหายใจไม่ออก ดูความมึนหนูนั่งลงเลยค่ะสโนนั่งลงสโนนั่งโนมันแทะขาตัวเองอ่ะดูทุกคน ดูเนี่ยมันแทะขนตัวเองจนแบบเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยดู ทำไมถึงแทะขนตัวเองไม่เข้าใจ หึทำไมถึงแทะขนคะ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ เสร็จ ตัวแสบ นิ่งเลย ลงหางเลย ลงกระไดเลย เอาคันขาแม่แล้ว คันขาโอ้ยหนู คันขา อ่านเป็นไงล่ะร้อนไหมล่ะทีเนี้ย ออกออก ออกได้ไหม ออกได้ไหม ดื้อได้ไหมทีนี้ดื้อได้ไหมดื้อแล้วเป็นไงทีนี้ หืม ดื้อแล้วเป็นไง ถึงขั้นต้องเอาโซ่เลยล่ะเพราะว่าเขากัด เขากัดสายขาดนี่ใช้โซ่ ไป อย่าวิ่งพันกัน ดื้อ ขี้ดื้อ ร้อนไหมล่ะทีเนี้ย ร้อนบ่ จื้อบ่แบบนี้